ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meridian ครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าใหญ่มาก ใหญ่ระดับเดิมพันอนาคตประเทศมาคุยกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใหญ่จริง ๆ ค่ะ เรื่องที่มาเลเซียกำลังเรียกว่าเทหมดหน้าตัก ทุ่มเงินเป็นล้านล้านบาทเลยนะ เพื่อความฝันที่อยากจะเป็นมหาอำนาจชิปของโลก
ครับผมไฮไลท์วันนี้เนี่ยโอ้โห ร้อนแรงมากครับ มาเลเซียเดิมพันสุดตัวทุ่มเป็นล้านล้านบาท ปั้นอุตสาหกรรมชิป หวังแจ้งเกิดใหม่บนเวทีโลก เหมือนส้มหล่นคว้าโอกาสทองจากสงครามเทคโนโลยีจีนสหรัฐ ดึงโรงงานยักษ์ใหญ่เข้ามาเพียบแต่ปัญหาใหญ่เลยวิกฤตสมองไหลที่รุนแรงมาก คนเก่งๆหนีออกนอกประเทศสงครามแย่งคนนี่มาเลเซียกำลังจะแพ้หรือเปล่า แล้วใครได้ใครเสีย เกมนี้เดิมพันสูงลิ่ว แล้วคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเราท่านๆเนี่ยจะได้อะไรบ้าง
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาส่องสองมุมมองกับความทะเยอทะยานครั้งประวัติศาสตร์ของมาเลเซีย ที่จะก้าวข้ามจากการเป็นแค่โรงงานรับจ้างประกอบชิ้นส่วน ไปสู่ผู้เล่นหลักในโลกเซมิคอนดักเตอร์ให้ได้คำถามสำคัญก็คือ นี่จะเป็นโอกาสทองที่จะพลิกโฉมประเทศจริง ๆ หรือเป็นแค่ความฝันราคาแพงที่อาจจะพังลงมาเพราะปัญหาภายในของตัวเองกันแน่
ครับผมจะมองในมุมที่ว่านี่คือโอกาสมหาศาลนะ จากเม็ดเงินลงทุนที่ไหลบ่าเข้ามา แล้วก็การเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกที่กำลังเปลี่ยนไป
ส่วนดิฉันจะมองในมุมที่ระมัดระวังขึ้นมาหน่อยค่ะ จะชี้ให้เห็นความเสี่ยงใหญ่ ๆ เลย โดยเฉพาะปัญหาเรื่องคน ซึ่งสำคัญมาก แล้วก็ผลกระทบต่อสังคมที่อาจจะเป็นเหมือนระเบิดเวลาซ่อนอยู่ก็ได้
ครับ การแลกเปลี่ยนมุมมองของเราวันนี้ก็อ้างอิงจากข้อมูลล่าสุด แล้วก็ยุทธศาสตร์เซมิคอนดักเตอร์ของมาเลเซียนะครับ เอาล่ะ ผมว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมขอเริ่มก่อนนะครับ คือต้องยอมรับนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในมาเลเซียตอนนี้เนี่ย มันน่าทึ่งจริงๆ กระแสเงินลงทุนจากต่างชาติ หรือที่เราเรียกว่า FDI ที่ไหลเข้าประเทศนี่ มันเหมือนสึนามิเลยนะ แค่ครึ่งปีแรกของปี 2025 เนี่ย อนุมัติลงทุนไปเกือบ 2 ล้านล้านบาท เฉพาะ FDI อย่างเดียวโตขึ้นตั้ง 43%แตะ 1.4 ล้านล้านบาท มันสะท้อนให้เห็นว่าทั่วโลกกำลังมองมาเลเซียเป็นหมุดหมายที่สำคัญมาก
อืม เงินเข้ามาเยอะจริงค่ะ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย แต่ว่าเงินอย่างเดียวมันพอจริงๆเหรอคะ
ใจเย็นๆครับ ลองดูรายชื่อบริษัทที่เข้ามาสิครับ มันไม่ใช่แค่เงินนะ แต่มันคือเทคโนโลยีระดับโลกเลย Intel ยักษ์ใหญ่จากอเมริกา ทุ่มเพิ่มอีกหลายแสนล้านบาท สร้างโรงงานแพคเกจิ้งชิป 3D ขั้นสูง อือหือ Infineon จากเยอรมนี ลงทุนอีกกว่า 2 แสนล้านบาท สร้างโรงงานผลิตชิปซิลิคอนคาร์ไบด์หรือ SiC สำหรับรถ EV ที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ แล้วเฟสแรกก็เปิดไปแล้วด้วย NVIDIA นี่ก็เจ้าพ่อ AI เลยนะ ก็มาร่วมกับ YTL ทุ่มเป็นแสนล้านสร้างศูนย์ข้อมูล AI สีเขียว แถมจะพัฒนาโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ LLM ของตัวเองอีก Google Microsoft ก็มาสร้าง Data Center สร้าง Cloud ลงทุนรวมกันอีกเป็นแสนล้าน แม้แต่ ARM เจ้าของแบบแปลนชิปจากอังกฤษ ก็ยังมาลงทุนช่วยบริษัทท้องถิ่นอีก นี่มันคือการตบเท้าเข้ามาของ Big Tech แบบจริง ๆ จังๆเลยครับ
ค่ะ รายชื่อนี่น่าประทับใจมากจริง ๆ แต่ว่าการมีโรงงานใหญ่ ๆ เหล่านี้ มันการันตีความสำเร็จเลยหรือเปล่าคะ
โอ้ผมว่ามันคือสื่อสำคัญมาก ๆ เลยนะ กลยุทธ์ความเป็นกลางทางภูมิรัฐศาสตร์ของมาเลเซียเนี่ยมันได้ผลจริง ๆ บริษัทเหล่านี้กำลังมองหาฐานการผลิตนอกจีน นอกสหรัฐ เพื่อลดความเสี่ยง หรือที่เขาเรียกกันว่า China Plus One นะครับ และมาเลเซียก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้พอดีเป๊ะ และนี่ก็ไม่ใช่แค่รอส้มหล่นนะ รัฐบาลเขามีแผนชัดเจนทั้งยุทธศาสตร์เซมิคอนดักเตอร์แห่งชาติหรือ NSS แล้วก็แผนแม่บทอุตสาหกรรมใหม่ 2020 หรือ NIMP 2020 มีงบสนับสนุนอีกกว่า 80,000 ล้านบาท เป้าหมายชัดเจนเลยคือยกระดับประเทศ จากเดิมที่ทำแค่ OSST หรือการรับจ้างประกอบและทดสอบชิป ซึ่งทำมาตั้ง 50 ปีแล้วนะ เป็นงานปลายน้ำมูลค่าเพิ่มมันไม่สูง ไปสู่งานต้นน้ำคือการออกแบบ IC หรือ Integrated Circuit การสร้างพิมพ์เขียวของชิปเองเลย แล้วก็การผลิตแผ่นเวเฟอร์เอง ซึ่งมันซับซ้อนกว่า แล้วก็กำไรดีกว่าเยอะมาก
อ๋อ อธิบายได้ชัดเจนดีค่ะ จากแค่ประกอบชิ้นส่วนสู่การเป็นคนคิดค้นเองเลย
ถูกต้องครับ เป้าหมายใหญ่เลยนะ คือภายในปี 2030 เนี่ย ต้องดึงการลงทุนให้ได้รวมเกือบ 7 ล้านล้านล้านบาท สร้างวิศวกรทักษะสูงให้ได้ 60,000 คน แล้วก็ต้องปั้นบริษัทออกแบบหรือ packaging สัญชาติมาเลเซียเองให้ได้ 10 แห่ง ให้มีรายได้ระดับหมื่นล้านบาทต่อปีให้ได้ นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ เพื่อหนีสิ่งที่เรียกว่ากับดักรายได้ปานกลางที่ติดมานานมากแล้ว แล้วก็เปลี่ยนภาพลักษณ์จาก Made in Malaysia ไปสู่ Design by Malaysia ให้ได้ มันคือความจำเป็นจริง ๆ ครับ เพื่ออนาคตของประเทศเลย
ฟังดูเป็นวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่สวยงามมากค่ะ แต่ว่าในมุมของดิฉันที่มองเรื่องความเสี่ยงเป็นหลักเนี่ย ดิฉันเห็นรอยร้าวที่ใหญ่มากๆ ที่อาจจะทำให้ตึกทั้งหลังที่คุณวาดฝันไว้เนี่ยถล่มลงมาได้เลยนะคะ ปัญหาที่ดิฉันคิดว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็น่ากังวลกว่าเม็ดเงินลงทุนมหาศาลที่คุณว่ามาเสียอีก ก็คือสงครามแย่งชิงคนเก่ง หรือ War for Talent นี่แหละค่ะ คือจุดตายของแผนนี้เลยก็ว่าได้
เอ้าแต่รัฐบาลเขาก็ตั้งเป้าสร้างวิศวกร 60,000 คนแล้วนี่ครับ จะแก้ปัญหานี้ไม่ได้เชียวหรือ
เป้า 60,000 คนภายในปี 2030 นะหรอคะ ฟังดูดีบนกระดาษค่ะ แต่ความเป็นจริงคือ ตอนนี้เลยนะคะ อุตสาหกรรมต้องการวิศวกรเดี๋ยวนี้ประมาณ 50,000 คน แต่ทั้งประเทศผลิตได้ปีละแค่ 5,000 คนเอง มันขาดแคลนแบบ 10 ต่อ 1 เลยนะคะ มันเหมือนเราสั่งสร้างกองทัพใหญ่ แต่มีโรงเรียนนายร้อยผลิตทหารได้แค่หยิบมือเดียว แล้วเป้า 60,000 คนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะไปทันใช้ได้ยังไงกัน ยิ่งโรงงานใหม่ๆที่คุณพูดถึงทั้ง Intel Infineon พอเปิดเต็มกำลังเมื่อไหร่ ความต้องการคนมันจะยิ่งพุ่งกระฉูดเลยนะคะ
เออ แต่การลงทุนขนาดนี้มันก็น่าจะกระตุ้นให้คนอยากเข้ามาทำงานด้านนี้มากขึ้นหรือเปล่าครับ สร้างคนเพิ่มขึ้นสิครับ
ปัญหาที่หนักกว่าสร้างไม่ทัน ก็คือ
รักษาคนที่มีอยู่ไม่ได้นะสิคะ วิกฤตสมองไหลที่มาเลเซียเจออยู่ตอนนี้มันสาหัสมากนะคะ คนมาเลเซียกว่า 1.1 ล้านคนทำงานอยู่ที่สิงคโปร์ เพื่อนบ้านเราแค่นี้เอง จากทั้งหมดเกือบ 1.9 ล้านคนที่ทำงานอยู่ต่างแดน และทราบไหมคะว่า 40%ของคนที่ไปสิงคโปร์นะคือแรงงานทักษะสูง กลุ่มคนหัวกะทิที่อุตสาหกรรมชิปต้องการตัวแบบเป๊ะๆเลยทำไมถึงไปกัน คำตอบมันง่ายนิดเดียวค่ะ เงินค่ะ ช่องว่างค่าจ้างมันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย
โอ้โห ต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ลองดูตัวเลขนะคะ วิศวกรจบใหม่ในมาเลเซียได้เงินเดือนประมาณ 21,000 ถึง 37,000 บาท แต่แค่ข้ามฝั่งมาสิงคโปร์สตาร์ทที่ 138,000 บาทขึ้นไป ต่างกัน 3-4 เท่าตัวเลยนะคะ ยิ่งถ้ามีประสบการณ์นี่ยิ่งห่างไปใหญ่ ในมาเลเซียได้ปีละ 800,000 ถึง 1.3 ล้านบาท แต่ถ้าไปยุโรปได้เกือบ 3 ล้านบาท แล้วค่าเงินริงกิตที่อ่อนค่าลงเรื่อยๆ ก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปอีก รัฐบาลเน้นแต่จะสร้างคนเพิ่ม จัดอบรม แต่ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องค่าจ้างที่มันต่างกันลิบลับขนาดนี้ แล้วจะไปดึงคนเก่งๆ ให้อยู่ในประเทศได้ยังไงกัน จะสร้างวิศวกร 60,000 คน แต่ถ้าอีกครึ่งหนึ่งหนีไปสิงคโปร์มันก็เท่านั้นเองค่ะ โครงการฝึกอบรมต่างๆ มันสู้ส่วนต่างเงินเดือน2-3เท่าไม่ไหวหรอกค่ะ
สารขนาดนี้มันต้องสร้างแรงกระเพื่อมสิ มันจะดึงการพัฒนาคนตามมาเองได้ รัฐบาลเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ ทุ่มงบกว่า 80,000 ล้านบาท มีโครงการปั้นคนชัดเจนอย่าง IC Design Park หรือ Advanced Semiconductor Academy of Malaysia ASEM พวกนี้คือความจริงจังนะ แล้วไอ้ความเป็นกลางทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย มันก็ได้ผลจริง ๆ ครับ ดูรายชื่อบริษัทที่เข้ามาสิครับ การที่มาเลเซียต้องออกกฎคุมชิป AI ตามสหรัฐเนี่ย ก็เพื่อรักษาการลงทุนจากฝั่งตะวันตกเหล่านี้ไว้นั่นแหละ มันคือการปรับตัวเชิงกลยุทธ์ที่จำเป็น แล้วการเริ่มจากฐาน OSAT ที่มาเลเซียแข็งแกร่งอยู่แล้ว มีส่วนแบ่งตลาดโลกตั้ง 13%มันก็สมเหตุสมผลนะ เป็นการต่อยอด ไม่ใช่เริ่มจากศูนย์เลยซะทีเดียว
ดิฉันไม่ได้บอกว่าเงินทุนไม่สำคัญ หรือรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยนะคะ แต่เงินทุนมันไม่มีค่าเลย ถ้าไม่มีคนที่เหมาะสมไปขับเคลื่อน งบ 80,000 ล้านที่คุณว่าน่ะ ฟังดูเยอะสำหรับบ้านเรา แต่ถ้าเทียบกับสเกลของปัญหาคนขาดแคลนที่ใหญ่ขนาดนี้ แล้วเทียบกับที่ประเทศอื่นอย่างสหรัฐจีนหรือยุโรปเขาทุ่มกันในสงครามชิปโลกเนี่ย มันยังถือว่าน้อยมากนะคะ การฝึกคน 60,000 คนน่ะว่าท้าทายแล้ว การรักษาพวกเขาไว้ต่างหาก ไม่ให้ไหลไปสิงคโปร์ที่แค่ข้ามฝั่งไปเงินเดือนก็สูงกว่า 2-3 เท่าแล้วเนี่ย มันท้าทายยิ่งกว่าเยอะ ดูอย่าง Intel สิคะ เขารวมศูนย์การผลิตมาที่มาเลเซียกับเวียดนามก็จริง แต่กลับยกเลิกแผนลงทุนใหญ่ในยุโรปไปเลย มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าเขาให้น้ำหนักเรื่องต้นทุนมากยังไงล่ะคะ แล้วมันก็ตอกย้ำว่ามาเลเซียยังต้องพึ่งพาการตัดสินใจของบริษัทต่างชาติสูงมากๆ ไอ้ความเป็นกลางที่คุณว่าเนี่ยมันก็เปราะบางนะคะ พอเอาเข้าจริงตอนนี้ก็เริ่มเอนไปทางตะวันตกชัดเจนแล้วในเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูง แล้วแบบนี้มันจะไม่เสี่ยงกับจีนหรอคะ
มัน มันก็เป็นการบริหารความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนนะครับ
แล้วผลกระทบต่อคนธรรมดาล่ะคะ สิ่งที่ดิฉันเรียกว่าความเจริญที่ขัดแย้งหรือ prosperity paradox เนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วนะคะในปีนัง ในกูลิม เมืองที่เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมชิป งานรายได้สูงน่ะ มีจริงค่ะ แต่มันไปกระจุกอยู่ในกลุ่มวิศวกรที่ขาดแคลนแล้วก็ค่าตัวแพงลิ่ว แต่ชาวบ้านทั่วไปเจออะไรทราบไหมคะ ค่าครองชีพพุ่งกระฉูด ราคาบ้านแพงจนเอื้อมไม่ถึง ปีนังนี่เฉลี่ยเกิน 3.5 ล้านบาทไปแล้ว กูลิมก็กำลังไล่ตามมาติดๆ รถติดแบบวินาศสันตโรเลยค่ะ โครงสร้างพื้นฐานอย่างเรื่องน้ำประปากำลังเข้าขั้นวิกฤต มีการเตือนด้วยนะคะว่าอาจจะขาดแคลนน้ำภายในปี 2025 นี้แล้ว รายงานของยูนิเซฟปีล่าสุดยังบอกเลยว่า คุณภาพชีวิตของครัวเรือนรายได้น้อยในปีนังน่ะแย่ลงด้วยซ้ำไป ถึงรายได้จะเพิ่มขึ้น แต่ค่าครองชีพมันวิ่งเร็วกว่า 60%ของครัวเรือนกลุ่มนี้ไม่มีเงินออมเลยนะคะ นี่คือราคาที่คนท้องถิ่นต้องจ่ายจริงๆหรอคะ
การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มันก็ต้องมีผลกระทบระยะสั้นบ้างเป็นธรรมดานะครับ
ชาติ หรือ MNCs แต่ SME ส่วนใหญ่เจอกำแพงสูงลิ่วเลย ทั้งเข้าถึงแหล่งเงินทุนยาก ต้องผ่านมาตรฐานสากลใหม่ๆ อย่างเรื่องสิ่งแวดล้อม ESG หรือภาษีคาร์บอนของยุโรป CBAM ขาดเทคโนโลยี ขาดคนเก่ง เพราะแย่งสู้กับ MNCs ไม่ไหว ความเหลื่อมล้ำระหว่าง SMEs ด้วยกันเอง ก็กำลังถ่างกว้างออกไปเรื่อยๆ สรุปแล้วใครได้ประโยชน์กันแน่คะตอนนี้ บริษัทข้ามชาติเหรอ นายหน้าค้าที่ดิน แล้วคนมาเลทั่วไปล่ะคะ โรงงานไฮเทคจะมีประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีคนทำงานให้เต็มประสิทธิภาพ หรือแย่กว่านั้น คือไม่มีน้ำสะอาดเพียงพอให้ใช้ ความเสี่ยงที่โรงงานเหล่านี้จะกลายเป็นช้างเผือก สิ่งก่อสร้างราคาแพงแต่ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ มันมีอยู่จริงนะคะ
รัฐบาลเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ แผน NIMP 2030 ก็ตั้งเป้าเพิ่มค่าจ้างเฉลี่ยในภาคการผลิตเป็น 2 เท่า ให้ถึงราวๆ 33,000 บาทต่อเดือน ภายในปี 2030 เนี่ยครับ นี่มันคือเกมยาวนะ การที่เราดึง NVIDIA มาทำ AI และพัฒนา LLM ของตัวเองได้เนี่ย มันคือสัญญาณว่ามาเลเซียกำลังขยับไปสู่งานที่ซับซ้อนขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่รับจ้างประกอบ โครงการช่วย SME อย่าง BSIFI ก็มีออกมาแล้ว เรื่องน้ำก็กำลังเร่งโครงการผันน้ำจากรัฐเปรมาช่วยปีนังอยู่ ใช้งบหลายหมื่นล้านบาทเหมือนกันคือ ต้องมองภาพรวมครับ การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่มันเจ็บปวดเสมอแหละ แต่ผลตอบแทนระยะยาวมันคุ้มค่านะครับ
เชิงโครงสร้างที่เงินลงทุนอย่างเดียวแก้ไม่ได้ง่าย ๆนะคะ การแก้ปัญหาขาดคนด้วยการไปจ้างผู้เชี่ยวชาญต่างชาติเข้ามา มันยิ่งเพิ่มต้นทุนให้บริษัท แล้วการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่คนท้องถิ่นจริง ๆ ก็อาจจะไม่เกิดเต็มที่ แล้วคนธรรมดาในปีนังกูลิมตอนนี้ล่ะคะ เขารอถึงปี 2030 ไม่ไหวนะคะ ชีวิตเขาลำบากขึ้น วันนี้ของแพงขึ้น รถติดหนักขึ้น คุณภาพชีวิตแย่ลง คำถามคือมาเลเซียจะรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าที่รุมเร้าเหล่านี้ไหวจริง ๆ เหรอ ก่อนที่ผลตอบแทนระยะยาวที่คุณหวังไว้จะมาถึงน่ะ ความเสี่ยงที่แผนทั้งหมดมันจะสะดุด แล้วมาเลเซียก็ติดกับอยู่แค่งาน OSAT เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีโรงงานหรูๆที่ใช้ไม่เต็มกำลัง มันไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ร้ายนะคะ แต่มันคือความเป็นไปได้ที่ต้องพิจารณาอย่างจริงจังมากๆค่ะ
ครับผมยอมรับว่ามันคือการเดิมพันครั้งใหญ่จริง ๆ มีความเสี่ยงสูงมาก แต่ผมยังเชื่อนะครับว่ามันเป็นการเดิมพันที่จำเป็นต้องทำ มาเลเซียมีศักยภาพ มีทำเลที่ตั้งที่ดี มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมนี้มานาน การลงทุนที่หลั่งไหลเข้ามาขนาดนี้ก็คือเครื่องยืนยันว่าโลกก็มองเห็นศักยภาพนี้เหมือนกัน นี่คือโอกาสที่จะพลิกโฉมเศรษฐกิจของประเทศเลยนะครับ
ศักยภาพอาจจะมีจริงค่ะ แต่เส้นทางข้างหน้ามันขรุขระ แล้วก็เต็มไปด้วยกับดักจริง ๆ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องคนที่ยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ดูเหมือนจะยังแก้ไม่ตก รวมถึงผลกระทบทางสังคมที่รุนแรง แล้วก็อาจจะประทุขึ้นมาได้ทุกเมื่อ ความสำเร็จที่วาดฝันไว้มันยังห่างไกลมากค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรมารับประกันได้เลยแม้แต่น้อย
สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นกันวันนี้คือภาพสองด้านที่ขัดแย้งกันอย่างชัดเจนเลย ด้านหนึ่งคือโอกาสทองระดับโลก การเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญมากๆ ท่ามกลางความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ พร้อมกับเม็ดเงินลงทุนมหาศาลจากบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก
ขาดแคลนและแย่งชิงบุคลากรทักษะสูง ปัญหาโครงสร้างพื้นฐานที่เริ่มตึงตัว แล้วก็ผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนธรรมดา ที่กำลังน่าเป็นห่วงมากๆค่ะ
ในมุมมองของผมนะครับ นี่คือวิสัยทัศน์ที่ต้องบอกว่ากล้าได้กล้าเสีย มาเลเซียกำลังใช้การเปลี่ยนแปลงของโลกเป็นบันได เพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่เป็นไฮเทค เป็นการเดิมพันที่แม้จะเสี่ยง แต่ก็จำเป็นแล้วก็มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนประเทศได้จริง ๆ ครับ หากทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้
ส่วนดิฉันก็ยังคงมองด้วยความระมัดระวังค่ะ ความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่นี้กำลังขับเคลื่อนไปพร้อม ๆ กับความเสี่ยงที่จะไปชนกับกำแพงความเป็นจริง โดยเฉพาะวิกฤตทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำที่นับวันจะยิ่งชัดเจนมากขึ้น ความสำเร็จที่ว่ายังเป็นเพียงภาพร่างค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่จะการันตีได้เลย
คำถามสำคัญที่เราอยากจะฝากให้ผู้ฟังทุกท่านไปขบคิดกันต่อก็คือ สรุปแล้วมาเลเซียกำลังสร้างมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีแห่งใหม่ หรือกำลังสร้างวิมานในอากาศราคาแพง ที่อาจจะพังทลายลงมา และในเกมเดิมพันที่มีมูลค่าหลายล้านล้านบาทเกมนี้ ใครคือผู้ชนะ และใครคือผู้แพ้ตัวจริงกันแน่
ใช่ค่ะ ยังมีอีกหลายแง่มุมที่น่าสนใจให้ติดตามกันต่อนะคะ ในเรื่องนี้ หวังว่าการแลกเปลี่ยนมุมมองของเราในวันนี้ จะช่วยจุดประกายความคิดให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม Meridian ครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดมุมมองธุรกิจที่แตกต่างและเฉียบคม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ